ตอนนี้เรามาถึงทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งแล้วนะคะ สามารถเดินชมทุ่งในบริเวณฟางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ
ทุกเวลาเราผ่อนคลาย ธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ไปดูความสวยงามของดอกกระเจียวที่หนึ่งปีมีให้ชมเพียงครั้งเดียวนะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆของหน้าฝนที่มีหมอกอ่อนๆลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะ ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองค่ะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยก็คือ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมทุ่งดอกกระเจียวที่เป็นทุ่งหนึ่งสามารถขับรถขึ้นไปแล้วก็ถึงเลย ไม่ต้องเดินป่าถึงสองกิโลนะคะ เราสามารถย่นระยะทาง เข้าไปถึงที่ดอกกระเจียวได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดประสบการณ์ใหม่ ซึ่งเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเส้นทางให้ทุกคนนะคะ ว่ามันถึงเลยและถนนดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ Let's go เส้นทางสองข้างทางก็จะสวยงาม หญ้าเขียวขจีต้นไม้สวยมากเลยนะคะ เราก็มากับพี่ยงยุทธค่ะ
เลี้ยวซ้าย
เวลาเรามาถึงแยกตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะเข้าที่อุทยานนะคะ เราเลี้ยวขวา แต่ถ้าเราจะไปทุ่งที่หนึ่งนะคะ เราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ แยกตรงนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายไป
อีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเรามาชมเส้นทางพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆอีกสามกิโลก็จะถึงแล้วค่ะ
ขวา
ร้อยเมตรนะคะ เขาจะมีป้ายเห็นเลยค่ะ นี่ป้ายใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ ถนนเข้าไปก็จะเป็น
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
คอนกรีตนะคะ เข้ามาง่ายมากเลยค่ะ เขาบอกจะถึงด่านอีกสองกิโลนะคะ เราก็จอดรถนะคะ จ่ายค่ารถแล้วก็ค่าเข้าค่ะ แล้วก็ขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อนุญาตครับ
สองคนค่ะ
ใส่ตัวยังครับ
ยังค่ะ
สองคนร้อยสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาท
บาทครับ
ร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ
ครับผม เลื่อนรถไปเอาบัตรเลย
เลื่อนรถเลยไปเอาบัตร
เลื่อนรถไปข้างหน้าหน่อยครับ
อัตราค่าบริการนะคะ ชาวไทยผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ ชาวต่างชาติ สองร้อย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคนที่มีรถนะคะ สามารถขับขึ้นไปได้เลยค่ะ ขับขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยเสียค่าบริการคนละ สี่สิบบาทนะคะ ค่ารถ สามสิบ ค่ะ ถ้าเอารถเข้าไปในบริเวณอุทยานนะคะ ก็ต้องชำระค่ารถด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่อยากเสียค่ารถนะ จอดรถไว้ข้างล่าง เขาจะมีรถรับส่งให้ค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาชมดอกกระเจียวค่ะ โดยการที่ไม่ได้เดินผ่านป่านะคะ ปีที่แล้วเราเดินไปกลับ ห้า กิโลค่ะ คลิปของปีนี้นะคะ เราก็เลยขับรถออกจากบ้านตอนเช้านะคะ แล้วก็มาขึ้นที่ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ แต่วันนี้เราจะเข้ามานอนในอุทยานนะคะ สามารถใช้บัตรเนี้ยนะคะ เข้าด้านหน้าได้ที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ ถนนก็ดีอยู่นะคะเนี่ย โห ถนนขับขึ้นมาได้สบายมากเลย เป็นถนนขึ้นเขามีเนินเล็กๆซึมๆ ค่อยๆขึ้นมาแบบ ไม่ไม่ได้ขึ้นชันนะคะ มันเหมือนกับค่อยๆขึ้นเขาอะค่ะ คลิปนี้เราจะขอรีวิวตั้งแต่ทางที่จุดจ่ายค่าบริการนะคะ จนถึงลานจอดรถ ทุ่งดอกกระเจียวหนึ่งเลยนะคะ แบบไม่ตัดคลิปนะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาอยากได้ข้อมูลว่าเส้นทางที่จะขับรถขึ้นมาชมดอกกระเจียว ง่ายหรือยากแค่ไหนเพื่อเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เพื่อนๆ ขออนุญาตถ่ายแบบยาวๆ แล้วก็ไม่ตัดคลิปเลยนะคะ
ขับรถท่องเที่ยวไปทำตามธรรมชาติบำบัดใจ
โอ้ยคนนั้นเดินเหรอ รถเสีย รถไม่มีแรงขึ้นเขา อย่างนี้เขารถไม่มีแรงใช่ป่ะพี่ยุทธ อืม ต้องให้คนลงเดินก่อน
ใจฟูมีความสุข ต้นไม้ภูเขาดอกไม้ เล่นน้ำตกเดินป่ากันเต้นเสพติดธรรมชาติบ้านน้อยพาเที่ยวไปความสุขครอบตัวเรา
หูดับ <laughs> รู้สึกหูดับดังแป๊ะ
ค้นพบโลกกว้างใหญ่มหัศจรรย์สิ่งใหม่ใจฟูพบรักอีก
อืมขอบถนนสูงมาก
ครั้งกำลังใจเต็มเปี่ยม ต้นไม้วิ่งลมพัดหวังจะพักใจสบาย ธรรมชาติ
ตรงนู้นขึ้นเนินอีกยาวๆ
อุทยานแห่งชาติไทรทองตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ภูมิประเทศที่เป็นเขาสูง มีอากาศเย็นช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาของทุกปี ซึ่งตรงกับช่วงฤดูฝนของประเทศไทยนะคะ ในช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมทุ่งดอกกระเจียวกันมากค่ะ เพราะเป็นเวลาที่ดอกกระเจียวออกปีละครั้ง ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ในบริเวณนี้นะคะ มีเนื้อที่ถึง สามร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร กินเนื้อที่อำเภอหนองบัวระเว อำเภอเทพสถิต อำเภอภักดีชุมพล และอำเภอหนองบัวแดงค่ะ ได้เปิดทำการเป็นอุทยานนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ มีพื้นที่ติดกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามด้วยนะคะ และยังเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำหลายๆสาย มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาเที่ยวชมนะคะ ปีละครั้งรับรองว่าสวยงามมาก ที่แห่งนี้นะคะ จะมีป่าเบญจพรรณซะส่วนใหญ่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากโดยเฉพาะในช่วงเช้าก็จะมีหมอกอ่อนๆลอยอยู่เหนือดอกกระเจียว ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามหาชมยากมากๆเลยนะคะ
จากปากทางเข้ามาแปดกิโลถึงถึงเลยอ่ะแปดกิโล ตรงนี้เป็น เป็นทางลูกรัง ที่เขาบอกจะมีทางลูกรังอยู่ช่วงหนึ่ง
อีกประมาณสองกิโลนะคะ ก็จะถึงทุ่งดอกกระเจียว
ทางลูกรังเป็นช่วงเล็กๆ
ขับรถท่องเที่ยวไปทำตามธรรมชาติบำบัดใจ ใจฟูมีความสุข ต้นไม้ภูเขาดอกไม้ เล่นน้ำตกเดินป่ากันเต้นเสพติดธรรมชาติบ้านน้อยพาเที่ยวไปความสุขครอบตัวเรา ค้นพบโลกกว้างใหญ่มหัศจรรย์สิ่งใหม่ใจฟูพบรักอีกครั้ง
ถนนทำไมเป็น slope ลงข้าง
รถเขาแบบ รถสวนกันไงเราต้องอย่าแอบ
อ๋อให้ slope ลงข้างอะเหรอ
เปล่า เออ รถสวนกันเราต้องแบบ
อืม
มันก็ขยายถนนน่ะ
อ๋อเหรอเป็นการขยายถนนให้สวนกันได้เหรอ
อย่างสักรอยเกตเนี่ย
เออเออเหมือนเพิ่มเนาะเพิ่มช่องทาง
เนี่ยรถสวนกันได้
อืม
ก็เป็นเหมือน ร่องน้ำด้วยไง
เออไม่ให้น้ำมันค้างอยู่บนถนนให้หยอกออกข้างๆใช่ไหม อีก แปดร้อยเจ็ดสิบ อุ้ยขึ้นเขาด้วย แปดร้อยเจ็ดสิบนี่อีกหนึ่งกิโลใช่ไหม อืมอันนี้เป็นทางในป่า เหมือนเป็นทางในป่า ต้องขับรถเก่งๆด้วยแหละขึ้นมา ใครมาดูนี่เข้าใจเลยว่ามาจะมาแล้วโอเคไหมเพราะว่า ไม่ตัดเลยนะเนี่ยตั้งแต่ขึ้นมาจากจ่ายเงินจะได้รู้ว่าตัวเองพอจะไหวไหม
ได้ครับได้
ขับได้รถติด รถติดตรงคอขวด ทำไมอ่ะรถติดกัน อืมช่วงช่วงเลี้ยวพอดี อืม อืมไม่น่าล่ะเขาถึงให้ใช้รถของ ที่ทำการอุทยานเนาะเพราะว่าบางคนขับรถไม่เก่งเขาก็เป็นห่วงแล้วเพราะมันเป็นทางขึ้นเขา พี่รู้ไหม
อืม
สำหรับคนขับรถเก่งๆอย่างพี่ยุทธอ่ะเขาบอกอืมแค่นี้เด็กๆเชียร์ชิว <laughs> ที่ไหนชันกว่านะ
ทางขาด
เอออ่างขางพี่ยุทธยังลุยมาแล้วเลยอ่ะที่จอดรถเพียบ รถอะเพียบนะไม่รู้ที่จอดรถมีเปล่า <laughs> เหมือนฝนจะตก พี่ว่าเรามาเดินเที่ยวเราจะเจอ เปียกไหม หรือว่าเรากลับก่อนทัน ถึงแล้วนะคะ ลานจอดรถทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า
ไปหาที่จอดรถกันดีกว่า
ทุกเวลาเราผ่อนคลาย ธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งค่ะ ขับรถถึงเลย โชเฟอร์คะเอ่อเส้นทางเป็นยังไงบ้าง คนอื่นที่แบบว่าขับรถไม่เก่งมาได้ไหมคะ
ได้ยังขับไม่ยากหรอกแต่ถนนมันก็จะแคบหน่อยละ
อืมต้องขับด้วยความระมัดระวัง
ไม่ยากไม่ยากต้องขับ ระมัดระวัง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งกันค่ะ เราก็รีวิวเส้นทางที่เข้ามาชมทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวตามก็รับชมคลิปแล้วก็ประเมินว่าตัวเองอ่ะขับไหวไหม ถ้าขับไหวก็ขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าขับไม่ไหวนะคะ ลานจอดรถเขามีเจ้าหน้าที่ ขับรถขึ้นมาส่งค่ะ ลองดูนะคะ ชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ รับรองว่าเราจะนำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้วันหยุดคนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะคะ คนก็อาจจะเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียวทุ่งหนึ่งกันนะคะ เดินขึ้นมารู้สึกว่าได้ออกกำลังกายเลยอ่ะ อู้ข้างในสวยมาก ตรงนี้เป็นทุ่งดอกบัวสวรรค์หนึ่งนะคะ มีบริเวณเป็นร้อยร้อยไร่นะคะ เราเดินมาทางที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางด้านบนนะคะเพื่อนๆและนี่ก็คือความงามของทุ่งดอกกระเจียวทุ่งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ดูจากเห็นจากสายตาน่าจะบานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้ายังไงก็รีบมาเที่ยวแล้วกันค่ะ เพื่อจะได้เจอความงดงามสวยๆ ทุ่งดอกกระเจียวที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ พื้นทรายและทะเลสวย ในดินแดน
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเที่ยวด้านบนนะคะ เพราะว่าเรามาจากทางนี้ แล้วตรงนี้เขาก็มีป้ายนะคะว่าห้ามเข้าค่ะ เขามีกั้นอาณาเขตไว้ เราสามารถถ่ายรูปเฉพาะริมริมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา
เพื่อนๆคะเวลาเดินตรงเนี้ยเป็นหินนะ เดินต้องระมัดระวังนิดนึง ระวังหกล้ม ยิ่งเดินขึ้นมาสูงแล้วยิ่งเห็นวิววิวมุมสูงซึ่งสวยมากๆเลย เนี่ยเราจะเห็น ทุ่งดอกกระเจียวสวยๆ แล้วก็เป็นเนิน slope ลงไป แล้วมองไกลๆก็จะเห็น ทุ่งภูเขาสวยงามมากเลยอะ เป็นแบบพาโนรามาเลยสวยมาก
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ
สวยทุกมุมอ่ะวิวข้างล่างมองขึ้นมาบนเนินก็สวย วิวข้างบนนะเวลามองไปเห็นภูเขาด้านล่างก็สวยค่ะ นี่ระหว่างเราถ่ายรูปอยู่เราเจอน้องแย้ด้วยค่ะ <laughs> หน้าตาน่ารักเชียวเขาอยู่ในป่านี่แหละค่ะ อยู่ในป่าที่เป็นทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงาม และจุดตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันค่ะ มีแคร่ให้นั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นมุมดอกกระเจียวที่สวยงามตรงนี้เขาก็จะหนาแน่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ มุมนี้ก็จะเป็นมุมมหาชนอีกหนึ่งมุมค่ะ ถ่ายรูปกัน
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า
ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปพาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ถ้าชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แล้วมาดูว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข
ลงมาบริเวณลานจอดรถจะเห็นร้านถ่ายรูปนะคะ เขาจะมีช่างภาพที่ฝีมือดีนะคะ ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในทุ่งดอกกระเจียวค่ะ แล้วก็ใส่กรอบรอให้นักท่องเที่ยวเอากลับบ้านนะคะ กรอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เราไปเช็คดูแล้วนะคะ ไม่มีรูปเราเลยค่ะ สงสัยไม่เป็นที่เตะตาต้องใจของช่างภาพนะคะ เดินลงมาบริเวณลานจอดรถ ก็จะพบร้านค้าชุมชนของอุทยานค่ะ มีกาแฟสดอาหารเครื่องดื่มนะคะ มีพวกอาหารกะเพราแล้วก็ไข่เจียวหมูกระเทียมค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแวะซื้อรับประทานก่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ก่อนกลับเราก็จัดกาแฟสดกันหนึ่งแก้วค่ะ และเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะคะ อี พี หน้าเดี๋ยวไปดูการกางเต็นท์แล้วก็ชมหมอกกัน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้สวัสดีแล้วค่ะ
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข